สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อน เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ เหลืออยู่ตัวหนึ่งเป็นคาวาซากิ ที ดี สามสาม นะครับ พอดีว่าเราประมูลกันในคืนวันนั้นนะ แล้วก็มีพี่นิกกี้ เออแซงเพื่อนมาประมูล นะครับ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ เงียบไปเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่าอีก part หนึ่งแล้วกันเนาะ เวลาประมูลประมูลเล่นๆอย่างเงี้ย ไม่ไม่ควรหาทำเพราะว่าคนอื่นเขาก็อยากได้ไง คนอื่นเขาก็อยากได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นคาวาซากิ ที ดี สามสาม นะครับ เบนซิน สอง จังหวะ สามสิบสาม ซีซี นะครับ ตอนนี้ตัวนี้แต่งแต่งเป็นผ้าปั๊มให้แล้วนะครับ แต่งเป็นผ้าปั๊มให้แล้วนะครับ เป็นถังบน แต่ใส่ผ้าปั๊มให้เพื่อ หนึ่ง ติดง่าย สอง service ง่าย และ สาม ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ คันเร่ง นี่หัวเกียร์ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ หัวเกียร์ก็ใส่ให้ใหม่ ตัวนี้บิ้วเยอะเลย แล้วก็ถังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถังก็เปลี่ยนให้ใหม่ คาบูชุดเซ็ตคาบูสายก็เติมให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เอาแค่ สามพันแปดร้อย พอนะครับ เป็นคาวาซากิ ที ดี สามสาม สามสิบสาม ซีซี สองจังหวะนะครับ ตัวใหญ่ คัดใหญ่ด้วยนะครับ อะไรมีไหมมีครับ เครื่อง ที ดี เนี่ยเยอะนะครับ เครื่อง ที ดี เยอะนะครับ จะทำเป็นถังบนวันหน้าก็ได้ตามอัธยาศัยนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ เดี๋ยวยกดูก่อน โล เออ หัวนี่ประมาณหกโลนะครับ ก็อยู่บนเป้ เป็นลานดึงปกตินะครับ ลานดึงหนักปกติ แต่ก็ไม่ได้หนักมาก เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ พอเราใส่ ใส่ไอ้คาบูแบบนี้เราเล่นง่ายนะ เครื่องแน่นๆเลย นี่ ฟังเสียงครับ อ่า นี่นะ ดับเครื่อง มีสวิตช์กดดับให้นะครับ ตัวนี้ของแถมนะครับ ก็จะมีใบมีดกับบังหญ้าเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าสายสะพายใส่ให้แล้วนะครับ เอา สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ นี่ประกันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ หลุด หลุดจอง หลุดจอง หลุดประมูลแล้วกันนะครับ หลุดประมูล ปกติข้ออ่อนมันเล่นกัน สี่สิบห้า ขึ้นไป มันขึ้นอยู่กับขนาดเครื่องยนต์ด้วย ถ้าเกิดขนาด สามสิบ กว่า ซีซี เนี่ย สภาพดีๆเนี่ย ล่อไป ห้ากว่า หกห้า ก็ยังมีนะครับ เพราะว่าข้ออ่อนโดยธรรมชาติแล้วมันจะแพงกว่าข้อแข็งอยู่แล้ว ตัวนี้เอา สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ใครที่ ใครที่มองหาข้ออ่อนอยู่แล้ว แต่ได้เครื่องใหญ่นะ ราคาเท่ากับข้อแข็งเครื่องเล็กเลยนะ ตอนนี้ ราคาเท่ากันกับก้านแข็งเครื่องเล็กๆเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากแล้วครับพี่ สามพันแปดร้อย เครื่องพร้อมใช้งานแน่นๆเลย อ่า ของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ บางท่านแท้ไหมครับ นะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ